สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับ พอดีว่ากำลังนั่งทำ responsive อยู่นะครับ ก็มาเจอปัญหานี้นะครับ เลยอยากจะทำวิดีโอนี้ขึ้นมา เพราะเชื่อว่าจะต้องมีคนที่เจอปัญหานี้เหมือนกันนะครับ ซึ่งปัญหานี้ก็คือถ้าเกิดว่าทุกคนเนี่ยใช้นะครับเป็นการเขียน ซี เอส เอส แบบ nesting เออก็คือเขียนแบบ selector ซ้อน selector นะครับ เพราะว่าในปัจจุบันเนี่ยเราสามารถเขียน ซี เอส เอส แบบนี้ได้เห็นไหมนะครับ ก่อนหน้าเนี่ยเราจะต้องใช้เป็น ซี เอส เอส preprocessor นะ แต่ว่าตอนนี้เราทำแบบนี้ได้แล้วนะครับ แต่ทีนี้อ่ะมาดูปัญหาที่ผมเจอกันนะครับ ทุกคนก็จะเห็นว่าอ่าข้างในตัว header อ่ะเดี๋ยวผมให้ดูก่อน นี่นะครับ ข้างใน header นะ แล้วก็ตรงนี้ฮะอ่ะด้านล่างตัว header text ใช่ไหมอ่ะผมก็จะมีการเขียน responsive ให้กับตัว header นะครับอ่ะผมก็จะมีการกำหนดถ้าเกิดว่าเข้ามาในขนาดหน้าจอ สี่ร้อยแปดสิบ พิกเซล นะครับ ก็จะให้อ่ะเข้าถึงตัว navcon นะครับ แล้วก็กำหนดอ่ะค่าตามนี้ใช่ไหมนะครับ แต่ทีนี้มันมีปัญหาอยู่นะครับ ก็คือทุกคนจะสังเกตว่าผมเนี่ยมีการใช้นะครับ เป็นตรงนี้นะฮะ ก็คือผมมีการใช้เป็น margin left ตอนแรกนะ เออ ที่ตัว แอล ไอ นะครับ แล้วทีเนี้ยผมต้องการที่จะลบในส่วนของ margin left ออกนะครับ เพราะว่าตอนแรกเนี่ยผมมีการใช้ตรงนี้ อ่ะ ที่เมนู แอล ไอ เห็นไหมนะครับ และทีเนี้ยพอเรามาใช้ตรงเนี้ยก็คือทุกคนจะเห็นว่าไอตัว margin left เนี่ยมันยังอยู่ตอนที่มันอยู่ในหน้าจอ อ่า ขนาดใหญ่ใช่ไหม ซึ่งผมก็ใช้วิธีโดยแบบกำปั้นทุบดิน เออ ก็คือเราสามารถใช้เป็น important นะครับ อ่า ถ้าเราใช้เห็นไหม แต่ว่าพอเราใช้เนี่ยมันจะลบ margin แบบลบหมดเลยนะครับ เออ ก็คือ margin left เนี่ยนะครับ ซึ่งพอผมมาใช้เป็น margin แบบเนี้ย เออ ก็คือรอบด้านเนี่ย บนขวาล่างซ้ายเนี่ย มันก็ไม่ได้เห็นไหมเออ นะครับ ทีเนี้ยถามว่าปัญหาคือเกิดจากอะไรนะครับทำไมมันถึงเป็นอย่างนี้ จริงๆปัญหาเกิดจากตรงนี้นะครับ อันเนี้ยอยากจะให้ทุกคนระวังนะ ถ้าเกิดทุกคนใช้การเขียน ซี เอส เอส nesting แบบนี้นะครับ ทุกคนจะเห็นนะว่า อ่ะ ผมมีการเข้าถึงตัว class navcon ใช่ไหมเออ นะครับ ซึ่งตัว class navcon เนี่ย มันก็จะอยู่ข้างในตัว header นี้แหละ ก็คืออยู่ตรงนี้ แต่ทุกคนสังเกตไหมว่าผมข้ามขั้นไป เออ ผมข้ามไปหนึ่งสเต็ป จริงๆ เนี่ยผมต้องมีการเข้าถึง nav ก่อน อ่า นะครับ ตรงเนี้ยเป็นผมคิดว่ามันเหมือนเป็นบั๊กอย่างหนึ่งที่ทุกคนจะต้องระวัง ถ้าเกิดว่าทุกคนมีการข้าม selector ไป ทุกคนสังเกตไหมว่าก่อนที่มันจะมาถึง navcon เนี่ย มันมีตัว nav ก่อนใช่ไหมเออ ซึ่งตัว nav ก็คือจะเป็นตัวนี้นะครับ แล้วก็ค่อยเข้ามาที่ navcon ตรงเนี้ยผมข้ามขั้นไป ซึ่งถ้าทุกคนมาดูอะนะครับ ผมมีการเขียน media query ตรงนี้แล้วผมมีการเข้าถึง nav con เลยใช่ไหม แต่จริงๆเนี่ยทุกคนจะต้องมีการเข้าถึงตัว nav ก่อนนะครับ อ่า ก็คือให้มันตามลำดับชั้นตามขั้นของมันตามนี้เห็นไหมเนี่ยพอผมแก้ตามนี้นะครับ ทุกคนมาดูนะ ผมกด save นะครับ ก็จะได้แล้วเห็นไหมอ่า นี่ฮะ ทุกคนจะเห็นว่าได้แล้ว ตรงเนี้ยจริงๆคือเป็นปัญหาเหมือนแบบเป็นเขาเรียกว่าถ้าเกิดทุกคนไม่ระวัง ก็อาจจะเจอปัญหานี้แล้วก็อาจจะงงนะครับ เหมือนเมื่อกี้ผมก็นั่งงงอยู่เฮ้ยมันเป็นอะไร เออนะครับ ก็นี่เลยนะครับจำไว้นะจำไว้เลยอันนี้นะครับ มาสรุปอีกรอบหนึ่งก็คือ ถ้าเกิดทุกคนเนี่ยเขียน ซี เอส เอส นะครับ แล้วก็ทุกคนมีการใช้การเขียน media query ในการทำ responsive เนี่ย ให้ทุกคนเข้าถึงตัว selector เนี่ยตามลำดับชั้นของมันนะ เออ นะครับ ตามที่ทุกคนเห็นตรงนี้นะ นะครับ ก็จะเห็นว่าเนี่ยข้างใน header มันก็จะมีอะไร มี nav มีอ่า container nav con logo เมนูอะไรพวกนี้ใช่ไหมครับ แล้วเวลาที่เราจะเขียน selector เนี่ย ก็คือเราจะต้องกำหนดตามลำดับชั้นนะครับ ตามนี้เลย ซึ่งไอตัว nav เนี่ย จริงๆ เราจะไม่ต้องเขียนอะไรก็ได้ ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้มีอะไรที่เราต้องแก้ไขหรือว่าต้องการเพิ่มนะครับ อ่ะ เราก็เข้าถึงมันแค่นี้นะครับ เออ เนี่ย เห็นไหม พอเราแก้เสร็จปุ๊บ ไอตัว margin left เราก็สามารถกำหนดได้ก็คือไม่มีปัญหาอะไร เห็นไหมฮะ แต่ทีเนี้ย อ่ะ ถ้าลองย้อนกลับมานะ อ่ะ ผมลองลบออก ผมกด save เห็นไหม อันนี้ปัญหาจะเกิดแล้ว เห็นไหมฮะ ผมไม่สามารถใช้ margin left ได้ ซึ่งมันจะไปใช้ค่าเดิมของมัน เพราะว่าเราเข้าถึงลำดับชั้นของ selector มันผิดนั่นเองนะครับ เออ อันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่ควรระวัง เพราะว่ามันเหมือนเป็นบั๊กที่ถ้าเกิดเราไม่ระวังเนี่ย เราข้ามขั้นไปอย่างที่พาทุกคนดูนะฮะ มันก็จะเกิดบั๊กตามนี้เกิดปัญหาตามนี้นั่นเองนะครับ ซึ่งในภาษา ซี เอส เอส เนี่ย มันเป็นภาษาที่มันไม่ได้แจ้ง error เหมือนแบบพวก JavaScript อะไรพวกนี้นะ เวลาทุกคนทำอะไรผิดเห็นไหมเออเนี่ย อย่างผมเข้าถึง อ่า เมื่อกี้ผมเข้าถึงตัว selector ผิดใช่ไหมครับ เออ ก็คือไม่ได้เรียงตามลำดับชั้นเนี่ย มันก็ไม่ได้แจ้งอะไร แต่มันจะแจ้งจากตรงเนี้ย เออ ที่ทุกคนจะต้องมาสังเกตนะครับ ก็หวังว่าวิดีโอเนี้ยจะเป็นทิปเล็กๆ น้อยๆนะครับ ที่อยากให้ทุกคนระวังเรื่องของการใช้ ซี เอส เอส นะครับ เออ นะครับ ก็จริงๆ เนี่ยแนะนำให้ทุกคนเขียน selector ซ้อน selector แบบนี้ก็คือเป็น ซี เอส เอส nesting นะ อ่ะ มันจะเขียนอย่างนี้นะครับ ซี เอส เอส nesting นะครับ นี่เห็นไหม ทุกคนก็จะเห็นว่าสมัยเนี้ยนะครับ ก็คือเราสามารถเขียน ซี เอส เอส แบบนี้ได้ จากเดิมอ่ะสมมุตินะ ถ้าเราต้องการเข้าถึงอ่า header นะครับ แล้วก็เข้าถึง nav ใน header เราก็ต้องมาเขียนอย่างนี้ใช่ไหมอ่ะหรืออาจจะเขียนแบบนี้นะครับ เออ อะไรแบบนี้ใช่ไหมนะครับ แต่ว่าตอนนี้เราสามารถเขียนแบบซ้อนกันแบบนี้ได้นะครับ โอเค อันนี้ก็เป็นความรู้นะครับ เป็น trick เล็ก ๆ เป็นทิปเล็ก ๆ น้อยๆนะครับ ที่อยากจะมาบอกทุกคนว่าใครเจอปัญหาเนี่ยก็คือมาสังเกตดูว่าเราเนี่ยเข้าถึงตัว selector เนี่ยมันผิดหรือเปล่า เออ หรือว่าเข้าถึงแบบข้ามขั้นหรือเปล่า ข้ามลำดับชั้นหรือเปล่านะครับ ก็ถ้าเข้าถึงตามลำดับชั้นเนี่ย ก็จะไม่มีปัญหานั่นเองนะครับ โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวขอตัวไป เขียนนะครับ responsive ต่อก่อน เพราะว่าอันนี้เป็นโปรเจกต์ที่จะเอาไว้สอนในคอร์ส Figma to Code นะครับ ยังไงใครที่รอติดตามคอร์สตัวนี้นะครับ รอเลยนะ เออ นี่ครับ เดี๋ยวจะพาทุกคนเนี่ยมาเขียนหน้าเว็บแล้วก็มาเนี่ยใช้อ่าเขียน responsive นะครับ แล้วก็ทำลูกเล่นต่างๆด้วย JavaScript นะครับ คอร์สนี้ก็เดี๋ยวทำเสร็จเดี๋ยวจะปล่อยเลยนะครับ ยังไงรอแจ้งข่าวอีกทีนะครับ ใครสนใจก็รออีกไม่นานนะครับ โอเค ก็สำหรับวิดีโอนี้นะครับ ทุกคนหวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับทุกคนนะครับ หากชอบวิดีโอนี้ครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะฮะ แล้วรอติดตามชมวิดีโอตอนต่อไปนะครับ แล้วเจอกันวิดีโอหน้าครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ สำหรับใครนะครับที่อยากจะเป็นกำลังใจและอยากจะ support นะครับให้จารย์โอมเนี่ยได้ผลิตคอนเทนต์เนื้อหาดีๆแบบนี้นะครับ ทุกคนก็สามารถสมัครเป็นสมาชิกช่องได้นะครับ เพียงเดือนละ สามสิบห้า บาทเท่านั้นนะครับ ก็จะเป็นส่วนช่วยเหลือเป็นกำลังใจให้กับจารย์โอมได้นะครับ ผมก็หวังว่าทุกคนนะครับจะได้ประโยชน์ดีๆจากคอนเทนต์ที่จารย์โอมสร้างให้ทุกคนได้เรียนรู้กันนะครับผมแล้วเจอกันครับ